ใช้แค่ไหนจ่ายแค่นั้น ประกันชั้นหนึ่งเบี้ยถูก ทิปอัพทูไมล์ ลูกค้าชอบมากค่ะ เบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี คุ้มค่าค่ะ เหมาะสำหรับคนใช้รถน้อย ถ้าไม่เลือกก็ถือว่าพลาดมากเลยค่ะ เพราะประกันเติมไมล์นะคะ เป็นประกันชั้นหนึ่งนะ จากบริษัทชั้นนำนะคะ ทิพยประกันภัย การันตีคุณภาพนะคะ มอบความคุ้มครองนะคะ ให้แก่ผู้ขับขี่บนท้องถนน คุ้มค่ามากเลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ข้อหนึ่ง การเคลมหน้างานนะคะ ทิพยประกันภัยเนี่ยใช้พนักงาน survey ของทิปเอง ก็จะสามารถควบคุมคุณภาพบริการมาตรฐานได้ถูกต้อง ถ้าเกิดไม่ทันน่ะ ถึงจะใช้พนักงานนอก เพื่อลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนานค่ะ ข้อสองค่ะ อู่ค่ะ คุมราคาค่อนข้างดีเลยนะคะ อันนี้สิไหม บอกเองเลยค่ะ สามนะคะ ง่ายนะไม่ยุ่งยาก เพราะวัดระยะนะ ตามไมล์ของรถเราไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์นะคะ รถจอดสนิทก็ยังคุ้มครองค่ะ สี่นะคะ เบี้ยถูกค่ะ เริ่มต้นแค่ สี่พันเก้าร้อย บาท หูนึกว่าสามบวก ห้านะคะ ขับรถน้อยนะ ก็จ่ายเบี้ยน้อยค่ะ คุ้มค่ะ คุ้มค่ะ ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะคะ มีให้เลือกทั้ง ห้าพัน กิโล แล้วก็ หมื่น กิโลเมตรค่ะ หก คุ้มครองจัดเต็มเลยนะคะ เหมือนประกันชั้นหนึ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะไม่มีคู่กรณี ก็จะมีซ่อมรถเราซ่อมรถคู่กรณีไม่ว่าฝ่ายถูกฝ่ายผิดเคลมได้หมด รถหายไฟไหม้น้ำท่วมภัยพิบัติ คุ้มครองบาดเจ็บนะคะ เสียชีวิตทรัพย์สินนะคะ บุคคลภายนอก แล้วก็คนในรถเราที่สำคัญนะคะ ช่วยประกันตัวผู้ขับขี่ เจ็ดนะคะ ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรก เหมือนประกันชั้นหนึ่งบางแผน ข้อแปดนะคะนี่สำคัญค่ะ ไม่กำหนดตัวผู้ขับขี่ค่ะ เก้า ไมล์ที่เหลือไม่ทิ้ง ทบระยะทางที่เหลือได้ ในประกันปีถัดไปค่ะ เช่น ถ้าเราเลือกแบบ หนึ่งหมื่น กิโล พอครบ หนึ่ง ปีขับรถแค่ เก้าพัน กิโล เหลืออีก หนึ่งพัน กิโล ปีต่อไปนะคะ ประกันที่เราซื้อ หมื่น กิโลน่ะ ก็จะบวกของเก่าอีก พัน กิโลเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลค่ะ ทิปอัพทูไมล์นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้รถน้อยเดินทางไม่บ่อย ฟังแล้วไม่อยากพลาดใช่ไหมคะ สนใจนะคะ ทิปอัพทูไมล์อยากทำประกันติดต่อพี่จิ๋มได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงอยากฟังเรื่องอะไรแจ้งได้เลยนะคะ ประกันรถนะคะ ต้องมีมืออาชีพดูแลค่ะ จะได้ทำถูกแต่แรกนะคะ ตอนเคลมนะคะ ก็จะได้มากนะคะ ตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนด ให้คำแนะนำนะคะ เจรจากับอู่นะคะ ศูนย์ประกัน รักษาผลประโยชน์ให้ลูกค้านะคะ ให้พี่จิ๋มเข้ามาดูแลนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ